สวัสดีครับผมนายทรายนะครับ หัวข้อที่ผมจะพูดต่อจากนี้ไปนะครับเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับเรียกว่าหัวข้อคือลูปการทำงานหรือวงจรในการทำงานกับโปรเจกต์รวยรายวันนะครับก่อนอื่นขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนว่าถ้าท่านก้าวเข้ามาสู่โปรเจกต์รวยรายวันแล้วเนี่ยท่านต้องการรายได้แค่หลักพันนะครับ 3,000 5,000 7,000 ในเดือนหนึ่งเนี่ยโอเคครับท่านไม่ต้องสนใจฟังลูปงานเหล่านี้ก็ได้นะครับเพราะท่านสามารถทำอยู่ที่บ้านท่านก็ทำได้อยู่แล้วนะครับโอเคแต่ถ้าวันนี้ครับท่านมีเป้าหมายว่าท่านอยากมีรายได้เดือนละ 20,000 เดือนละ 30,000 50,000 หรือเดือนละแสนหรือแม้กระทั่งเดือนละล้านเนี่ยครับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้ไปคือขั้นตอนการทำงานหรือลูปการทำงานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับโอเคมาเริ่มต้นง่ายๆครับลูปการทำงานมี4อย่างก็คือ1ลูปงานรายวันนะครับงานรายวันก็คือขออนุญาตแนะนำครับคือท่านต้องไปพบปะ พูดคุยแนะนำธุรกิจกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นแบบที่เจอหน้ากันเขาเรียกว่าแบบออฟไลน์ นะครับทางโทรศัพท์ด้วยในการแนะนำหรือทางโซเชียลทาง Facebook ทางอะไรเขาเรียกออนไลน์ทั้งหมดท่านก็ต้องเป็นการแนะนำคนเข้าร่วมธุรกิจหรือแนะนำเรื่องสินค้าถูกต้องไหมครับงั้นผมขอแนะนำง่ายๆครับว่าลูกทีมผมหลายคนที่ประสบความสำเร็จนะครับเขาบอกว่าเคล็ดลับเขาคือเขากลับไปดูคลิปชวนคนคลิปแรกที่ท่านดูมาแล้วนะครับ15 กว่านาทีใช่ไหมครับดูซ้ำๆครับดูและฝึกเขียนฝึกพูดตามคลิปนะครับเพราะว่าการฝึกพูดตามคลิปเนี่ยผมถือว่าไม่ได้ยากนะครับขอให้ท่านฝึกจนชำนาญฝึกจนเกิดความมั่นใจแล้วนะครับแล้วค่อยออกไปพบปะพูดคุยกับคนอื่นๆอย่างนี้ครับจะทำให้ท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จในการแนะนำคนมากขึ้นนะครับตรงนี้คือลูปงานรายวันลูปงานรายวันอาจจะต้องมีการนัดเจอกับผู้แนะนำหรือพูดคุยกับผู้แนะนำของท่านเพื่อในการวางแผนการทำงานหรือเมื่อท่านมีลูกทีมท่านอาจจะนัดลูกทีมมาเจอกันแบบตัวต่อตัวเพื่อสอนงานเขาเพื่อสอนแนวคิดเขาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นลูปงานรายวันที่แต่ละคนจะออกแบบนะครับโอเค อันที่2ครับคือลูปงานรายสัปดาห์นะครับลูปงานรายสัปดาห์เนี้ยนะครับเป็นลูปงานที่จัดขึ้นง่ายๆนะครับคือว่าถ้าท่านเริ่มต้นที่ตัวท่านเองใช่ไหมครับหลังจากนั้นอีกสักระยะหนึ่งท่านอาจจะมีคนตามมาคือลูกทีมเพิ่มทีละคน2คน3คน4คนเมื่อท่านมีลูกทีมเพิ่มเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้ท่านเป็นผู้นำแล้วครับ ท่านเป็นผู้นำแล้วเมื่อท่านเป็นผู้นำแล้วสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ท่านก็คือว่าลูปงานรายสัปดาห์นะครับให้ท่านนัดคนของท่านทีมงานของท่านเนี่ยเจอกันอาทิตย์ละหน ย้ำนะครับเจอกันอาทิตย์ละหนตอนไหนก็ได้อาจจะเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์หรือช่วงหลังเลิกงานในวันใดวันหนึ่งนะครับยกอย่างที่ผมจัดที่เชียงรายเนี่ยทุกวันศุกร์ตอนเย็นเวลา5โมงถึงทุ่มเนี่ยผมจะนัดทีมงานเลยว่าผมจะมี meeting รายสัปดาห์นะครับใน meeting รายสัปดาห์มีประโยชน์อย่างไรท่านอาจจะนัดกันที่ร้านกาแฟก็ได้อาจจะนัดกันที่ไหนก็ได้ที่สามารถนั่งคุยกันได้นะครับ meeting รายสัปดาห์มีประโยชน์ยังไงบ้างก็ไม่ยากครับ เมื่อมีคนเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าที่สมัครแล้วเข้ามาเรียนรู้หรืออาจจะมีคนเก่าและพาคนใหม่ครับที่ยังไม่ได้สมัครเข้ามาฟังเพื่อเกิดความมั่นใจเพราะฉะนั้น loop งานรายสัปดาห์จึงเป็น loop งานที่ต้อง present นำเสนอในเรื่องราวเหล่านี้ครับอย่างเช่นนะครับเรื่องราวของบริษัทนะครับเรื่องราวของสินค้านะครับเพื่อให้ ทีมงานและก็คนใหม่เกิดความมั่นใจเรื่องราวของแผนการตลาดแผนการจ่ายเงินนะครับเพราะว่าในคลิปของผมเนี่ย ที่แนะนำคนนะมันจะมีแค่รายได้แค่ค่าแนะนำนะครับคือค่า fast start และก็ค่าจับคู่ซ้ายขวาจริงๆและแผนการตลาดของเรามี4ข้อด้วยกันอาจจะต้องเป็นการเคลียร์แผนให้ครบทั้ง4ข้อใน loop งานรายสัปดาห์นะครับและ มีการแชร์ประสบการณ์ของแต่ละคนที่ออกไปทำงานแล้วประสบความสำเร็จทำยังไงให้เขาสำเร็จก็เอามาแชร์กันให้คนใหม่ได้ฟังให้คนเก่าที่ยังทำไม่ได้ได้ฟังจะได้เกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้สำคัญมากและสุดท้ายครับ loop งานรายสัปดาห์ก็เป็นการวางแผนการทำงานระหว่าง upline downline ระหว่างทีมงานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น loop งานรายสัปดาห์เนี่ยผมอยากให้ทุกท่านจัดใครจัดมันเลยครับไม่จำเป็นต้องรอให้ upline ไปจัดให้ท่านมีลูกทีมมากกว่า1คน2คนท่านก็สามารถเริ่มนัดได้เป็นรายสัปดาห์ผมเชื่อว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆครับจนจาก2คนเป็น8คนเป็น10คนนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านต้องทำเป็น loop งานรายสัปดาห์นะครับต่อไปอันที่3ครับ loop งานรายเดือนนะครับ loop งานรายเดือนเนี่ยต้องบอกเลยว่ามี2งานนะครับที่จะเกิดขึ้นเป็นรายเดือน 1 งานของบริษัทนะครับบริษัทมีหน้าที่ในการจัดงานรายเดือนให้กับสมาชิกตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่บริษัทจัดคิวว่าจะจัดที่จังหวัดไหนโรงแรมไหนวันที่อะไรงานนี้ส่วนใหญ่เรียกว่างาน OPP คืองานเปิดโอกาสทางธุรกิจบริษัทก็จะจัดส่งคนมาพูดเรื่องราวของสินค้าโดยละเอียดนะบริษัทก็จะจัดคนมาพูดเรื่องราวของแผนการตลาดโดยละเอียดและบริษัทก็จะจัดคนที่มีรายได้หลักแสนหลักล้านเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าเขาทำยังไงให้สำเร็จตรงนี้ครับเมื่อเรารู้ว่าจะจัดที่ไหนยังไงเราก็สามารถที่จะแนะนำทีมงานหรือคนที่ยังไม่มีความมั่นใจอยากจะเจอบริษัทอยากจะเจอของจริงเนี่ยก็นัดเขาให้เข้าไปดูงานได้เป็นงานรายเดือนที่บริษัทจัดให้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่บริษัทจะจัดนะครับอาจจะไม่ได้จัดจังหวัดนั้นทุกๆเดือนก็ได้อาจจะเว้นไปจัดจังหวัดอื่นบ้างนี่ครับตรงนี้นะครับส่วน loop งานรายเดือนของกลุ่มเรากลุ่ม Sign Richy Team นะครับเราจะมีงานงานหนึ่งซึ่งผมเน้นมากๆนะครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจนี้ของกลุ่มเราก็คืองาน One Day Take Off วันเดียวเป็นเลยนะครับงาน One Day Take Off เนี่ยจะจัดขึ้นในแต่ละพื้นที่นะครับเดือนละ1หนเท่านั้นแน่นอนครับโอกาสในการจัดแต่ละจังหวัดอาจจะไม่เท่ากันหมายความว่าโอเคอาจจะจัดจังหวัดนี้ก่อนแต่จังหวัดนั้นไม่ได้จัดงั้นวันนี้ครับถ้าท่านสมัครเข้ามาแล้วนะครับท่านลองเช็คลองถามดูว่างาน One Day Take Off เนี่ยจะจัดขึ้นครั้งต่อไปที่ไหน และก็จังหวัดไหน ถ้าท่านอยู่ใกล้ก็สามารถมาร่วมได้นะครับ เพราะส่วนใหญ่งาน One Day Take Off เนี่ยเราจะจัดกันในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ จัดเต็มวันนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น เสียค่าบัตรนะ100 บาท พร้อมเลี้ยงข้าวเที่ยงด้วยนะครับ งาน One Day Take Off เนี่ยผมบอกอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นงานที่เป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจนี้ก็คือว่าช่วงเช้านะครับ ผมจะขออนุญาตฝังชิปสมองเงินล้านให้กับทุกท่าน ฝังชิปสมองเงินล้านคือมันคืออะไร ความแตกต่างระหว่างคนประสบความสำเร็จกับคนไม่ประสบความสำเร็จ ในต่างประเทศเขาบอกเลยว่าสรุปว่าคือสิ่งที่แตกต่างกันมากที่สุดคือความคิดหรือแบบแปลนของสมอง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ท่านสามารถมาฝังชิป หรือฝังแบบแปลนของสมองใหม่นะครับ คิดให้เหมือนคนที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ยท่านก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ ช่วงเช้าเป็นอย่างนี้นะครับ ช่วงบ่ายนะครับจะเป็นเรื่องราวของการสร้างทีม เคลียร์แผนการตลาด การ บอก loop งานอย่างเงี้ยครับนี่คือกิจกรรมช่วงบ่ายนะครับ ซึ่งจะมีผู้นำหลักแสนในพื้นที่นะ มาสอนงานมา train งานให้นะครับ ก็ถือว่ามา1วันนะครับ ท่านสามารถเป็นทุกอย่างเลยคุ้มค่ามากๆนะครับ ก็ลองสอบถามคนแนะนำของท่านว่างานรายเดือนที่เรียกว่า One Day Take Off จัดขึ้นอีกครั้งเนี่ยเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงนะครับ และหวังว่าเราคงได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับ โอเค อันนี้คือ loop งานรายเดือนอันที่ 3 อันสุดท้ายครับอันที่ 4 ครับ loop งานราย 2 เดือนนะครับ loop งานราย 2 เดือนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าธุรกิจแนวนี้จะขาดไม่ได้เลย เขาเรียกว่างานแคมป์นะครับ งานแคมป์เนี่ยตั้งชื่อว่า Sign Richy Camp งานแคมป์ของเราจะแตกต่างจากงานแคมป์ของที่อื่นนะครับ ความ concept หรือจุดประสงค์ในการจัดงานแคมป์ของผมนะครับจะจัดอยู่ 2 วันครับ นอน 1 คืนคือเสาร์กับอาทิตย์นะครับ จัดตามรีสอร์ทนะครับที่แบบธรรมชาติหน่อยเพื่อให้เราได้พักผ่อนไปด้วยนะงานแคมป์วันแรกเนี่ยผมจะเน้นเรื่องราวของความสัมพันธ์ในกลุ่มนะครับ ความสัมพันธ์ในทีมนะครับ หรืออาจจะต้องย้อนยุคเหมือนลูกเสือเนตรนารีก็ได้ครับ อาจจะเป็นลักษณะแรลลี่นะครับ เพื่อท่านแน่นอนวันเสาร์เนี่ยท่านอาจจะต้องออกเหงื่อเหงื่อออกหลายหยดเลยทีเดียว แต่เมื่อท่านออกเหงื่อหมดแล้วเหนื่อยกับทีมงานแล้วสิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือว่าการทำงานเป็นทีมนะครับ ความรักใคร่ซึ่งกันและกันระหว่าง upline downline นะครับ ระหว่าง downline กับ upline อย่างเงี้ยครับ เมื่อคนเราเกิดความผูกพันรักกันเนี่ยผมเชื่อว่าการขับเคลื่อนองค์กรก็จะเป็นอะไรที่ทำง่าย และก็มั่นคงยั่งยืนได้ อันนี้คือวันแรกนะครับ วันที่2เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยผมจะจัดวิทยากรที่สุดยอดมาให้กับทุกท่านในทุกแคมป์นะครับ ก็วิทยากรที่สร้างแรงบันดาลใจในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย ยกตัวอย่างสักท่านหนึ่งครับ อย่างเช่น อาจารย์สมคิดระวังกูลเนี่ยครับเนาะค่าตัวท่านเนี่ยคือวันละแสนนะครับวันละแสน up นะครับ ผมกับทีมงานที่เราคุยกันแล้วว่าเราจะจัดวิทยากรที่แบบเนี้ยมืออาชีพเนี้ยพูดแล้วประมาณว่าขนลุกเลย ตื่นเต้นไฟนะลุกท่วมตัวเลย ก็วิทยากรที่สร้างแรงบันดาลใจวันอาทิตย์เราจะจัดให้ท่านเต็มวันนะครับนะท่านจะจุใจเต็มที่กับพลังที่ท่านได้รับจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นการมาแคมป์เนี่ยมีค่าใช้จ่าย 1,000 กับ 500 บาทนะครับเลี้ยงข้าวทุกมื้อแล้วก็นอนรีสอร์ทอย่างหรูเนี่ยท่านถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเพราะงั้นอันนี้คือรูปงานราย 2 เดือนนะครับราย 2 เดือนถามว่าทุกอย่างในบังคับไหม บอกเลยว่าธุรกิจนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสมัครใจนะครับไม่ได้บังคับใครให้ทำอะไรนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำว่าท่านอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับ ท่านก็ต้องเชื่อคนที่ประสบความสำเร็จถูกไหมครับอย่างผมเนี่ยผมทำมา2 เดือนกว่าเนี่ยมีรายได้ล้านกว่าบาทเนี่ยวันนี้ผมแนะนำท่านว่าถ้าท่านสามารถเข้าลูปงานเหล่านี้ได้ท่านก็มีโอกาสได้หลักแสนหลักล้านได้เช่นกันนะครับก็ฝากบอกต่อทีมงานถึง ลูปงานทำงานเนี่ยได้ด้วยนะครับท่านจะเอาไปสอนใน meeting รายสัปดาห์ก็ได้หัวข้อนี้นะครับหรืออาจจะไปสอนในส่วนตัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับขอให้ท่านถ่ายทอดความคิดเรื่องของลูปการทำงานไปสู่ทีมงานให้เร็วที่สุดเพราะว่าเขาจะได้ทำงานเป็นแล้วเมื่อเขาทำงานเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะเกิดรายได้นะครับและเราเองก็จะมีความมั่นคงในระยะยาวด้วยเช่นกันนะครับโอเคครับก็ขอให้ท่านโชคดีในการเข้าร่วมลูปงานมีความสุขในการทำงานโปรเจกต์รวยรายวันนะครับสวัสดีครับ